กลับมาอีกแล้วกับภาพจริงไม่ใช่ตัวแสดง เรื่องนี้จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อตำรวจปะทะซาเล้งแบบจะจะ
ผมร้อยตำรวจตรีปรีชาแก้วสุข รองสปสพอวิหารแดงได้มีชาวบ้านมาแจ้งให้ไปดูที่เกิดเหตุ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ซาเล้งคันนี้ขับมาดูสิครับยางกระจุยไปข้างหนึ่งแล้วครับอย่าขับมาอีกครับอันตรายนะเฮ้ยเดี๋ยวโดนรถเฉียวเอาหรอก ผู้สื่อข่าวเห็นแปลกๆก็เลยตามถ่ายครับไปดูสิครับหน้าตาคนขับนี่เป็นยังไงไหนขอดูหน้าคนขับหน่อยดิ ว้ายเทพลักษ์งมขวานมาขี่มอไซค์ว่ะเฮ้ยทำไมแกต้องแต่งตัวเป็นเทพลักษ์อย่างเงี้ยเฮ้ยแต่เทพลักษ์คนนี้ดูไม่น่าไว้วางใจครับดูแปลกๆครับต้องระวังหน่อยนะเนี่ย เอาแล้วแกจอดรถเดินไปไหนอะเนี่ย เฮ้ยแกจะทำอะไรเขาแม่ค้าระวังนะระวังมาแล้วมาแล้ว
เล็กน้ำตกสาริกาหนึ่งถุงครับ
หอแกสั่งอะไรนะ
เล็กน้ำตกสาริกาหนึ่งถุงครับเล็กน้ำตกสาริกาหนึ่งถุงครับ
ทำไมไม่เอาน้ำตกนางรองล่ะเลยไปนิดเดียวสวยกว่าอีกว้ายเขามีแต่น้ำตกเนื้อน้ำตกหมูน้ำตกสาลิกาใครเขาจะทำให้แก นั่นแม่ค้าทำให้ฉันด้วย ทำน้ำตกสาลิกาครับท่าน เอานั่นไปแล้วเอาน้ำตกสาลิกาไปแล้วจะไปไหนกะเฮ้ยมันแปลกๆนะเนี่ยดูไม่น่าไว้วางใจแจ้งตำรวจให้มาจับดีกว่าครับ นั่นตำรวจได้รับแจ้งก็มาแล้วครับปาดเลย โดนแล้ว
จำเราได้ไหมจูนจำได้ไหมเราชื่อชา
ฮะอะไรนะอะไรนะเราชื่อชาจำได้เปล่าเฮ้ยอะไรเนี่ย
อ๋อชาเหรอ อ๋อชาเหรอ
เป็นเพื่อนกันอ่ะตอนสมัยนักมวยอ่ะเป็นนักมวย จำได้ไหม
จำได้ครับ
ตอนนี้ผมมาเป็นหมวดที่นี่
โอ้โห อุตส่าห์แจ้งตำรวจมาจับแต่ตำรวจดันเป็นเพื่อนกับเทพารักษ์ซะอย่างนั้นเฮ้ยจริงเหรอวันเนี้ย
จำได้ครับ
ตอนนี้ผมมาเป็นหมวดที่นี่
จำได้แล้วอ๋อผมเก็บของเก่า คนละอย่างกันเนาะ
ไอ้ยะอย่างกับนิยายเพื่อนสมัยเด็กๆคนหนึ่งกลายเป็นนายร้อยตำรวจส่วนอีกคนกลายเป็นเทพารักษ์อย่างนี้นี่แหละเขาเรียกว่าบุญธรรมกรรมแต่ง
ทำไมแต่งตัวอย่างนี้อ่ะ
นั่นสิทำไมแต่งตัวประหลาดเนี้ยผมก็อยากรู้เนี่ย
แต่ก่อนช้าก็รู้ว่าเราเคยเป็นคนชั่ว เป็นนักเลงแต่ไม่ได้นักเลงขี้ลักขี้ขโมยนักเลงตีต่อยอะไรเนี่ย เราก็จึงทำอย่างนี้เพื่อไม่ให้ไอ้พวกคนชั่วมันมาเข้าใกล้ตัวถือให้มันยกเราไปว่าเราบ้าอะไรเงี้ย
โอ้โห สุดยอดคมกริบจากประหลาดกลายเป็นปราดเลยนะเนี่ยโอ้โหขับซาเล้งแต่มีวิธีเอาตัวรอดจากผู้ร้ายขโมยขโจรทั้งหลายโดยการแกล้งทำตัวเป็นคนบ้าสุดยอดซาเล้งคนไหนจะเอาไปใช้ก็ไม่น่าจะหวงลิขสิทธิ์นะเนี่ยและไม่ใช่แค่นี้เห็นแบบนี้มีความรักด้วย นี่แหละครับแอบมารักสาวคนนี้
จีบหนู เขาอะ
นั่นแน่มีหมันเขี้ยวด้วย
ค่ะเขาบอกจะมาขอเขาบอกว่าจะมาขอเงิน200ไก่น้อย2ตัวค่ะ
ว้ายจะมาขอเขาแต่มีค่าสินสอดมี200กับไก่น้อย2ตัวเฮ้ยจริงเหรอแกจะมาขอเขามีแค่นี้จริงๆอ่ะ
เขาขอ60,000ทอง10 บาท ผมไม่มีผมมีแค่200ไก่น้อย2ตัว
โอ้โห60,000นี่ก็น้อยแล้วแต่นี่แกจะให้เขา200กับไก่น้อย2ตัวแค่ตัดต้นกล้วยเอามาแห่ขันหมากก็หมดแล้ว <laughs> เขาไม่เอาแล้วยังหมั่นเคี้ยวอยู่
มีแค่200ไก่น้อย2ตัว ผมเก็บของเก่ามันจะไปได้อะไร
โอ้โห เหมือนนิยายอีกแล้วเจอเพื่อนต่างชนชั้นรักสาวก็ต่างชนชั้นโอ้โห อย่างนี้ก็ฮักกันบอดได้ดอก
หากันบ่ได้ดอก เธอนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ขับรถไปปาดหน้าสามล้อ ก็ลงไปทักเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนด้วยกันต่อยมวยไปด้วยกัน ทำไมแต่งตัวแบบนี้ไอ้บอกก็แต่งตัวเพื่อป้องกันคนเกเรมารังแกไปรักสาวร้านเสริมสวย จะไปขอเขามาเป็นเมียมีเงินแค่200ไก่น้อย2ตัวเป็นคนไม่มีพิษมีภัยกับใคร
น้องสาวเอาเถอะมีแฟนแบบนี้